เอาล่ะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม จี จี Movie และคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสปอยเรื่องดาบวิญญาณราชันเหมือนเดิมนะครับและถ้าทุกคนอยากให้กำลังใจผมนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์แชร์ subscribe ก็จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆให้กับผมนะครับและสำหรับคลิปนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับหลังจากที่พระเอกได้ทำการใช้พลังเวทสร้างอนุสรณ์ขึ้นมาเพื่อคัดเลือกลูกศิษย์ศิษย์คนไหนนะครับที่สามารถพังอนุสรณ์ได้ก็จะได้กลายเป็นศิษย์ของพระเอกซึ่งพวกลูกศิษย์นั้นต่างก็พยายามที่จะพังมันให้ได้แต่ก็ไม่มีใครเลยนะครับที่สามารถทำมันได้สำเร็จและชางเฉียวนะครับเขาก็ได้บอกว่ามีผู้คนมากมายได้ลองทำการพังอนุสรณ์แต่ก็ไม่เห็นมีใครเลยที่สามารถทำมันได้สำเร็จและเขาก็ทำการกล่าวหาพระเอกว่าได้ทำการสร้างอนุสรณ์ที่ไม่สามารถพังได้ขึ้นมามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพื่อเรียกร้องความสนใจแต่ทว่าทันใดนั้นนะครับพระเอกนั้นก็ทำการบอกให้ลูกศิษย์สองคน ที่มีฝีมือและซื่อสัตย์ให้ไปจัดการพังอนุสรณ์ได้เลยและทันใดนั้นอนุสรณ์เนี่ยนะครับมันก็พังอย่างรวดเร็วและพระเอกก็ยังบอกอีกนะครับว่าข้าได้ทำการปลูกฝังผนึกเวทมนต์ลงไปในอนุสรณ์ด้วยหากใครก็ตามที่สามารถทำลายมันได้แล้วล่ะก็คนคนนั้นก็จะได้รับพลังที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแต่ถ้าหากคนคนนั้นมีจิตใจที่เลวทรามและคิดจะทรยศผู้เป็นอาจารย์แล้วล่ะก็คนคนนั้นก็จะถูกผนึกและทำลายพลังวิญญาณของเขาทิ้งในทันทีทำให้ทุกคนนะครับผมก็ต่างพากันอึ้งไปตามๆกันว่าทำไมพระเอกนั้นถึงได้สามารถใช้วิชาที่หายากเช่นนี้ได้กันดูเหมือนกับว่าเขาจะยังมีวิชาอีกมากมายที่ได้ซ่อนเอาไว้และจากนั้นนะครับพิธีคัดเลือกศิษย์ก็ได้ดำเนินต่อไปและฉากก็จะตัดมานะครับผมโดยตกดึกของวันนั้นจู่ๆพวกลูกศิษย์ก็ต่างพากันได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างพวกเขานะครับจึงทำการรีบแจ้งให้พระเอกนั้นเดินทางมาที่นี่และพวกเขาทั้งหมดก็ได้พบกับกลุ่มคนที่ถูกลอบสังหารที่อนุสรณ์ดาบของพระเอกนั่นเองซึ่งดูจากชุดแล้วนะครับพวกเขานั้นเป็นคนจากสำนักรองและมาจากตระกูลฉินอีกด้วยและเช้าวันต่อมาปรมาจารย์ฉินเฉียวโม ก็เดินทางมาพบกับพระเอก และเขานะครับก็ทำการบอกว่าหลิวหยุนเจ้าทำแบบนี้มันจะเกินไปหรือเปล่าข้ารู้ว่าเจ้ากับข้าน่ะมีปัญหาขัดแย้งกัน แต่การที่เจ้ามาสังหารคนในตระกูลของข้าเช่นนี้ มันเป็นการกระทำที่ยอมรับไม่ได้ พระเอกนะครับผมจึงตอบท่านอาจารย์ฉินข้าว่าท่านนะหยุดพูดลอยๆแบบไม่มีหลักฐานจะดีกว่า มันจะทำให้ท่านดูแย่มากขึ้นกว่าเดิมซะอีก และทันใดนั้นหลูชิงนะครับก็ปรากฏตัวขึ้น และเขาก็ได้บอกกับพระเอกว่าท่านอาจารย์หลิวข้าได้ทำการส่งคนเข้าไปตรวจสอบแล้ว อาจารย์ฉินนะครับจึงบอกกลับมาว่าตรวจสอบอะไรกัน มันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้ว คนในตระกูลของข้าที่ไปคัดเลือกเป็นศิษย์ของเจ้าหลิวหยุน ถูกสังหารไปตั้งสามคน และบอกต่อนะครับผมว่าไอ้เจ้าหลิวหยุนน่ะมันไม่สามารถสู้กับข้าได้ยังไงล่ะ มันก็เลยมาลงไม้ลงมือกับคนในตระกูลของข้าแทน หลูชิงจึงตอบว่าท่านอาจารย์ฉิน ถ้าท่านอยากจะมีเรื่องกับอาจารย์หลิวหยุนแล้วก็ ท่านก็จะต้องมีเรื่องกับนิกายโลหิตของข้าผู้นี้ด้วย ข้าจะดำเนินการตรวจสอบต่อไป และขอให้ท่านอย่ายื่นมือเข้ามาแทรกแซงการตรวจสอบจะเป็นการดีกว่า อาจารย์ฉินเนี่ยนะครับจึงบอกว่าให้ข้าถอยงั้นหรือ ถ้าเจ้าคิดว่าสั่งข้าได้แล้วก็ ก็ลองดูได้เลย และทันใดนั้นนะครับ พระเอกก็ได้บอกกับอาจารย์ฉินว่าข้าว่าท่านใจเย็นๆดีกว่า แน่ใจเหรอว่าท่านอยากจะมีเรื่องกับสำนักนิกายโลหิต และอาจารย์ฉินนั้นก็เหมือนกับจะหวาดกลัว และตอบกลับมาว่าข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อน แต่อย่าคิดเราว่าเรื่องนี้มันจะจบง่ายๆ ซึ่งพวกลูกศิษย์ของพระเอกก็ต่างพากันงงนะครับว่าพระเอกนั้นนั่งสมาธิอยู่กับพวกเขาทั้งคืน แล้วจะเป็นฝีมือของพระเอกไปได้ยังไงกัน ซึ่งพระเอกนั้นก็ตกใจเล็กน้อย เพราะเขานะครับสัมผัสได้ถึงพลังงานดาบด้านมืดที่ถูกแผ่ออกมา แสดงว่าคนที่ลงมือสังหารนั้นจะต้องไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน และเขาก็ทำการบอกว่าท่านอาจารย์ข้าได้หลักฐานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในบันทึกเล่มนี้ได้พบรายละเอียดว่าเหยื่อพวกนี้นั้นถูกสังหารด้วยวิชาดาบมืด ซึ่งเกี่ยวข้องกับมือสังหารชั่วร้ายที่หายตัวไปเมื่อสามปีก่อน จากนั้นนะครับ หลังจากเกิดเรื่องก็ต่างทำให้ผู้คนไม่กล้ามาหาพระเอก เพื่อมาทดสอบคัดเลือกเป็นศิษย์อีกเลย แต่ทว่ายูนั้นก็ยังคงมุ่งมั่นทำลายอนุสรณ์ของพระเอกลงให้ได้ และองค์หญิงนะครับผมก็ได้มอบของสิ่งหนึ่งให้กับพระเอก ซึ่งมันคือจดหมายเชิญไปร่วมงานเลี้ยงของสาวงามที่ชื่อชิงฉวน ที่นางนั้นสามารถเข้าสู่ระดับสวรรค์ขั้นสี่ได้สำเร็จ พระเอกนะครับผมจึงถามไปว่า แล้วนางนั้นเป็นใครกัน แล้วทำไมต้องมาชวนข้าด้วย องค์หญิงจึงตอบว่าเจ้าไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของนางงั้นหรอ นางนั้นมีชื่อเสียงมากในฐานะผู้หญิงที่สวยงามที่สุดในสำนักหวังเจียนแห่งนี้ และนอกจากความงามก็ยังมีระดับพลังที่มากล้นอีกด้วย และนางก็ยังมีดาบที่เป็นอันดับเจ็ดของสำนักหวังเจียนแห่งนี้ด้วย พระเอกจึงตอบนะครับว่าข้าคิดว่าท่านน่ะต้องสวยกว่านางอย่างแน่นอน นั่นจึงทำให้องค์หญิงนะครับผมก็ถึงกับหน้าแดงเลยทีเดียว และบอกว่าอย่าเอาข้าไปเปรียบเทียบกับนางสิ จากนั้นนะครับพระเอกก็ได้ถามไปว่าถ้านางมีดาบระดับเจ็ดแล้วทำไมนางถึงได้เลือกเป็นศิษย์ของชางซี่เชียวกัน องค์หญิงจึงตอบว่าจากข้อมูลที่ข้าได้มา ตอนแรกนางนั้นไม่ได้แข็งแกร่งมาก แต่มาฝากตนเป็นศิษย์เพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้น และพระเอกก็ได้บอกนะครับผมว่าข้าไม่สนใจคำเชิญของแม่นางฉินฉวนหรอก ท่านเอาจดหมายไปคืนนางเลยก็ได้ องค์หญิงก็เลยบอกนะครับว่าแต่แม่นางฉินฉวนน่ะสวยที่สุดในสำนักเลยนะ แต่ทว่าทันใดนั้นนะครับ พระเอกนั้นก็กลับสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของวิชาดาบมืดที่แผ่ออกมาจากจดหมายอีกด้วย พระเอกจึงบอกนะครับว่านี่องค์หญิง พอดีข้าเปลี่ยนใจกระทันหัน ข้าจะไปที่งานและไปพบกับฉินฉวนก็ได้ องค์หญิงนั้นก็เลยทำหน้างอนๆนะครับ จากนั้นเนี่ยฉากก็จะตัดมาที่งานเลี้ยงนะครับ ซึ่งพระเอกนั้นก็มาพร้อมกับพวกลูกศิษย์ ซึ่งพวกเขาก็ต่างพากันคิดว่าฉินฉวนนั้นเป็นสาวงามที่สุด ส่วนพระเอกนั้นก็เป็นปรมาจารย์ที่มีชื่อเสียงมาก ทั้งสองคนนั้นก็เลยดูเข้ากันสุดๆ แต่ทว่านะครับผม ทันใดนั้นเอง ฉางเฉียวก็ได้โผล่มา และเขานะครับก็ถามพระเอกว่าเจ้ามาทำอะไรที่นี่กัน ใครชวนเจ้ามางั้นหรอ และพวกลูกศิษย์ของพระเอกก็เลยบอกว่า เจ้าน่ะเป็นถึงศิษย์หลักของสำนักวังเจียนแห่งนี้ แต่มาพูดจาไม่ให้เกียรติอาจารย์หลิวของพวกเรา และชางเชียวก็เลยบอกต่อนะครับว่า งั้นก็ได้ก็ได้ เข้ามาในงานได้เลย แต่ข้าน่ะไม่ได้เตรียมที่นั่งไว้ให้ งั้นพวกเจ้าทั้งหมดก็ไปนั่งด้านนอกแล้วกัน แต่ทว่าทันใดนั้นเองนะครับ ฉินฉวนก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งความงามของนางนั้นก็ทำให้ทุกคนก็ถึงกับอึ้งไปตามๆกัน และชางเชียวเนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนจะชอบนางเอามากๆ และพระเอกก็ได้แต่คิดในใจว่าข้าสัมผัสได้ถึงพลังดาบระดับเจ็ดแต่กลับไม่รู้สึกถึงพลังวิชาดาบด้านมืดเลย และชินฉวนก็บอกกับพระเอกว่างานเลี้ยงนี้เป็นงานของข้าเอง และทุกคนที่นี่ข้าก็เป็นคนชวนมา ถ้าพวกเขาทำตัวเสียมารยาทข้าก็ต้องขออภัยเจ้าด้วย อาจารย์หลิวหยุนและพระเอกนะครับก็เลยบอกว่า ข้าจะปฏิเสธสาวงามอย่างท่านได้เช่นไรกัน ชินฉวนจึงตอบ เจ้าน่ะชมข้าเกินไปแล้ว งั้นเอาเป็นว่าข้าจะเตรียมที่นั่งให้ใหม่ ให้กับพวกท่านก็แล้วกัน ซึ่งองค์หญิงนะครับผมก็ทำหน้างอนพระเอกอีกครั้ง และจากนั้นเหล่าศิษย์หลักก็ต่างพากัน มอบของให้กับชินฉวน และบอกนะครับว่าศิษย์พี่ชินฉวนท่านได้อยู่ในสำนักแห่งนี้มาครบสามปีแล้ว แถมยังสามารถไปถึงระดับสวรรค์ได้อีกด้วย พวกข้าต้องขอแสดงความยินดีด้วย และพวกเขานะครับ ก็ทำการมอบของขวัญให้ ซึ่งก็ถือว่านางนั้นเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนมากๆ ศิษย์ของพระเอกเนี่ยนะครับ ก็เลยถามว่าอาจารย์หลิว ทำไมท่านถึงไม่เอาของไปให้นางบ้างล่ะ และทันใดนั้น ชางเชียวก็ทำการประกาศว่า ทุกคนได้ทำการมอบของขวัญของตนเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และต่อไปนี้ก็จะถึงตาข้าบ้าง ศิษย์พี่ชินฉวนได้โปรดมากับข้า ข้ามีของวิเศษจะมอบให้กับท่านโดยเฉพาะเลย ข้าน่าหลงให้กับความงามของท่านมาตั้งแต่เข้ารวมสำนักแห่งนี้แล้ว และชางเชียวนะครับผมก็ได้ทำการมอบไข่วิเศษ ซึ่งมีราคาสูงมากๆให้ และชางเชียวก็ยังบอกอีกว่า ของราคาแพงเช่นนี้ ข้าไม่ขออะไรมาก นอกจากจูบของท่านจะได้หรือเปล่าล่ะ ชินฉวนจึงตอบนะครับว่า นี่เจ้าเลิกล้อเล่นได้แล้วน่า ชางเชียวจึงตอบ ศิษย์พี่ชินฉวน ข้าดูเหมือนกับคนที่ชอบล้อเล่นหรือยังไงกัน การจับคู่ครั้งนี้ พ่อของข้านั้นเป็นคนเลือก และเขาเนี่ยก็เป็นถึงปรมาจารย์ใหญ่ของสำนักแห่งนี้ด้วย หรือว่าเจ้าอยากจะปฏิเสธข้าผู้นี้หรือยังไงกัน จากนั้นนะครับ พระเอกก็ได้บอกว่า ชางเชียวเจ้าน่ะเพิ่งได้ทำการมอบไข่เน่าให้กับชินฉวน ชางเชียวนะครับจึงตอบว่ายังไงนะ ปรมาจารย์ฝึกหัดหลิวหยุน ถึงเราจะไม่ถูกกัน แต่ถึงขนาดที่เจ้ายอมพูดถ้อยคำกล่าวหาออกมา มันจะเกินไปหน่อยหรือเปล่า ไข่วิเศษนี้ข้าเจอมาจากสถานที่สุดอันตราย หลังจากที่ได้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาตั้งมาก จงดูให้เต็มตาล่ะ ถึงความพิเศษของมัน และพระเอกนะครับก็ได้ตอบว่า เจ้าเชื่อมันอย่างนั้นจริงๆน่ะหรอ และเขานะครับก็ได้ทำการโจมตีใส่ไข่วิเศษ จนถึงกับแตกเลยทีเดียว ชางเชียวนั้นก็เลยโกรธพระเอกมากๆ และเขาก็บอกว่า นี่แกบังอาจมาทำลายไข่วิเศษ เจ้ารู้ไหมว่ามันราคาแพงแค่ไหนกัน พระเอกจึงตอบ แล้วเจ้าน่ะเห็นหรือเปล่าล่ะ ว่าไข่มันเน่าจริงๆ ไข่วิเศษนั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ จริงอยู่ว่าคุณสมบัติของมันนั้นเป็นที่เลื่องลือ แต่ทว่า มันก็เป็นแค่ตำนานที่เล่าขานกันก็เท่านั้น และพระเอกนะครับผมก็ทำการให้ของขวัญกับชินชวนอีกด้วย ซึ่งมันคือวิชาดาบที่ระดับสูงมากๆ ซึ่งมันนะครับสามารถที่จะเสริมพลังให้กับชินชวนได้อย่างมหาศาลอีกด้วย ทำให้นางนั้นได้เลื่อนขั้นระดับพลัง และชินชวนนะครับก็ได้ทำการกล่าวขอบคุณพระเอกทำให้ทุกคนที่ได้เห็นนั้นก็ถึงกับอึ้งไปตามๆกัน แต่ทว่านะครับ พระเอกก็ได้คิดในใจว่าข้าได้ทำการใส่พลังงานด้านมืดลงไปในวิชาด้วย เพื่อกระตุ้นพลังด้านมืดของชินฉวน แต่ทว่ามันกลับไม่ตอบสนองใดๆ ดูเหมือนกับว่าเรื่องราวนี้จะน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ และจากนั้นนะครับผม ฉากก็จะตัดมาที่พระเอกและองค์หญิง และเหล่าลูกศิษย์ของพระเอกนั้นก็มาแจ้งข่าวด่วนว่า คนจากตระกูลฉินได้ถูกลอบสังหารอีกแล้ว และมันน่าจะเป็นฝีมือของนักฆ่าคนเดิม และเหยื่อในคราวนี้นั้นก็เป็นถึงผู้ชำนาญยุทธอีกด้วย และจากนั้นพระเอกนะครับก็ได้ทำการออกเดินทางมาพบกับเจ้าสำนัก และจากนั้นหัวหน้าศาลที่มีชื่อว่าหลินก็ได้ถามพระเอกนะครับว่าหลิวหยุนเจ้าน่ะรู้หรือไม่ว่าทำไมถึงถูกเรียกมาที่นี่ พระเอกจึงตอบว่าแน่นอนอยู่แล้วว่าไม่ และได้โปรดแสดงความชัดเจนในเรื่องนี้ด้วย และอาจารย์ชินเฉียวโมก็ได้บอกพระเอกว่าเจ้าโง่เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วยังทำเป็นไม่รู้เรื่องอีก คนที่ลงมือสังหารคนพวกนั้นน่ะก็คือเจ้ายังไงล่ะ และคราวนี้ข้าเองก็มีหลักฐานด้วยว่าเจ้านั้นเป็นคนทำ เพราะพลังงานด้านมืดที่ถูกทิ้งเอาไว้นั้น มันช่างเหมือนกับพลังงานมืดของพระเอกแบบไม่มีผิดเพี้ยน และอาจารย์เฉียงนะครับก็ช่วยพระเอกพูดว่าพลังงานดาบมืดนั้นล้วนแล้วเกิดขึ้นได้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม การที่จะมาสรุปว่าพระเอกนั้นเป็นคนทำมันก็ดูจะเร็วเกินไป และอาจารย์ชีเชียวก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าแต่คนที่ถูกสังหารนั้นเป็นจอมยุทธระดับสูง แถมมาจากตระกูลฉิน ซึ่งพระเอกนั้นก็มีฝีมือที่เก่งกาจจึงเป็นไปได้สูงว่าพระเอกนั้นจะเป็นคนร้าย เพราะเขานั้นมีปัญหากับตระกูลฉินอยู่ด้วย และเขานะครับก็ยังบอกอีกว่าอาจารย์เฉียงทำไมท่านถึงได้เข้าข้างอาจารย์หยุน หรือว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารหมู่ครั้งนี้ด้วย พระเอกนะครับผมก็เลยรีบพูดขึ้นมาว่าพอได้แล้วจริงอยู่ว่าดาบของข้านั้นมีพลังงานมืดอยู่ แต่เอกลักษณ์ของมันก็พิเศษและไม่เหมือนใคร และข้าก็รู้วิธีตามหาคนร้ายแล้วด้วย โดยการดูจากบาดแผลของผู้ที่ถูกลอบโจมตี และพระเอกนั้นก็ขอเวลาสามวันนะครับ แล้วก็บอกว่าจะไปจับตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้เอง และพระเอกนั้นก็บอกกับเหล่าอาจารย์ของเขานะครับ เพื่อให้พวกเขานั้นหายกังวล โดยการบอกนะครับว่าภายในสามวันนี้ข้าจะต้องนั่งสมาธิและใช้สมาธิอย่างหนัก และอย่าเพิ่งมากวนข้าล่ะ และสามวันต่อมานะครับ ทางด้านของพวกตัวร้ายนั้นก็กำลังนั่งหัวเราะกันว่า นี่มันก็สามวันแล้ว แต่ไอ้เจ้าหลิวหยุนยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลย ข้าคิดว่าไอ้เจ้านั่นมันคงจะไม่เหลือที่ยืนในสำนักแห่งนี้แน่นอน และฉากก็ตัดมานะครับ ซึ่งฉินกงนั้นหรือน้องชายของชางเชียว ก็กำลังนั่งสมาธิเพื่อเข้าฌานอยู่นั่นเอง แต่ทว่าทันใดนั้นนะครับ ก็มีหญิงสาวปริศนาบุกเข้ามาโจมตี ราวกับว่าเขานั้นจะเป็นเหยื่อรายต่อไปนั่นเอง ซึ่งผู้หญิงคนนี้นะครับผมก็ดูเหมือนกับว่าจะใช้วิชาดาบมืด แถมยังแข็งแกร่งมากๆอีกด้วย และฉินกงเนี่ยนะครับ ก็กำลังจะถูกสังหาร และกำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอด และเขาก็พูดขึ้นมานะครับผมว่านี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ในเมื่อท่านอาจารย์ได้ลายอาคมเอาไว้ และควบคุมเจ้าโดยสมบูรณ์แล้ว แต่เจ้ากลับอาละวาดและทำลายผนึกออกมาได้สำเร็จ นี่มันแย่ละสิ และทันใดนั้นเองนะครับ พระเอกก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และได้ทำการช่วยชินกงเอาไว้ ถึงจะไม่ค่อยชอบหน้ากันนัก แต่ถึงอย่างนั้นชินกงเนี่ยนะครับผมก็ตายอยู่ดี เพราะเนื่องจากบาดเจ็บสาหัส และพระเอกนั้นก็ได้รู้ความจริงทั้งหมดว่าผู้หญิงคนนี้ได้ถูกควบคุมโดยอาจารย์ฝ่ายตัวร้ายนั่นเอง และพระเอกก็บอกนะครับว่าเป็นเจ้าเองงั้นหรือ มือสังหารที่ออกไล่เข็นฆ่าผู้คน ข้าได้กลิ่นความมืดจากเจ้าอย่างชัดเจน ก็เลยแอบตามมาที่นี่ ไม่คิดเลยว่าจะได้มารู้ความจริงแบบนี้ ซึ่งแม่นางคนนี้นะครับ ก็คือพี่สาวของชินฉวนนั่นเอง และนั่นนะครับก็คือสาเหตุที่ชินฉวนนั้นมีกลิ่นความมืดติดตัวมาด้วยนั่นเอง และพระเอกก็บอกกับนางนะครับว่าแค่ดูก็รู้แล้วว่าเจ้านะกำลังถูกควบคุมอยู่ และเขาก็ทำการเชื่อมต่อทะเลปราณกับนาง และเข้าไปทำลายเคล็ดวิชาลับของอาจารย์ฝ่ายตัวโกงนั่นเอง และต่อมานะครับ เมื่ออาจารย์ชินเฉียวโมได้เห็นว่าลูกศิษย์ของตนเองนั้นแต่ถูกสังหารด้วยวิชาของตัวเอง เขานะครับก็รับไม่ได้ และเปิดฉากโจมตีใส่พระเอกในทันที ซึ่งพลังของอาจารย์ฉินเฉียวโม่นะครับก็ถือว่าแข็งแกร่งมากเลยทีเดียวและทันใดนั้นเจ้าสำนักก็มาห้ามเอาไว้และเขาก็ได้บอกนะครับว่าพวกเจ้าทั้งสองคนเลิกต่อสู้กันได้แล้วข้าจะเป็นคนตัดสินเองอาจารย์ฝึกหัดลิ้วหยุนได้ทำการเล่าว่าเขาตามมือสังหารไปจนเจอตัวเข้าเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็ควรจะจบได้แล้วแต่ทว่าอาจารย์ฉินเนี่ยนะครับผมก็กลับถูกลงโทษสถานเบาที่ใช้วิชามืดควบคุมลูกศิษย์ตัวเองแถมยังมาใส่ร้ายพระเอกอีกต่างหากและเขานะครับก็ถูกทำโทษด้วยการขังไว้แค่สามสิบวันเท่านั้นและวันต่อมาในขณะที่พระเอกกำลังดูแลการฝึกสอนให้กับพวกลูกศิษย์พี่ของชินฉวนนางนั้นก็ได้ทำการมากล่าวขอบคุณพระเอกที่ได้ช่วยเหลือเอาไว้แถมพระเอกนั้นยังได้ทำการรับพี่ชินฉวนมาเป็นลูกศิษย์อีกด้วยจะได้อยู่ในการดูแลของเขานั่นเองและเหล่าลูกศิษย์ก็เลยถามพระเอกว่าท่านอาจารย์ทำไมท่านถึงได้รู้ว่าคนร้ายนั้นเป็นใครกันแน่พระเอกจึงตอบข้าได้กลิ่นความมืดในซองจดหมายน่ะจึงเดินทางไปที่งานเลี้ยงเพื่อสืบหาความจริงและกลิ่นความมืดบางๆบนตัวของชินฉวนนั้นก็คือเบาะแสชั้นดีถ้าชินฉวนเป็นฆาตกรจริงล่ะก็เมื่อถูกพลังดาบของข้าเข้าไปแล้วจะต้องแสดงอำนาจออกมาอย่างแน่นอนแต่ทว่ามันกลับไม่แสดงซึ่งนั่นก็หมายความว่าข้าจะต้องทำการเปิดโปงคนร้ายด้วยวิธีอื่นนั่นเองส่วนอาจารย์ชีเชียวถึงแม้จะอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดแต่ทว่าเขาก็มีเจ้าสำนักคอยช่วยเหลืออยู่งั้นก็แสดงว่าพวกเราอาจจะต้องปล่อยเขาไปก่อนและหาทางกำจัดเขาภายหลัง และเช้าวันต่อมานะครับพระเอกนั้นก็ได้พา เหล่าลูกศิษย์ทั้งหลายมาที่หุบเขาเทียนหยางซึ่งพี่ของชินฉวนนั้นนางก็ได้ถามกับพระเอกว่านี่ท่านอาจารย์ท่านน่ะเคยมาที่หุบเขาแห่งนี้มาก่อนหรอซึ่งพระเอกนะครับผมก็เคยมาที่นี่ในสมัยโตเป็นผู้ใหญ่นั่นเองและเคยฝึกวิชาที่นี่เป็นเวลาถึงสองปีเต็มแต่ทว่าในตอนนี้พระเอกนั้นดูหนุ่มมากลูกศิษย์เนี่ยนะครับก็เลยต่างพากันงงว่าพระเอกนั้นเคยมาฝึกวิชาที่นี่ตอนไหนกันและทันใดนั้นนะครับพวกลูกศิษย์ก็บอกว่าท่านอาจารย์ดูเหมือนกับว่ามีผู้คนกำลังต่อสู้กันอยู่ด้วยซึ่งเขานะครับก็พูดว่าเจ้าน่ะได้สังหารอาจารย์ของสำนักมีดบินและทำให้ชื่อเสียงของสำนักข้าต้องแปดเปื้อนวันนี้แหละคือวันตายของเจ้าและชายสวมหน้ากากก็ถูกจอมยุทธมากมายลุมโจมตีเข้ามาและชินชวนนะครับก็บอกพระเอกว่าเราจะเข้าไปช่วยชายคนนั้นดีไหม และทันใดนั้นนะครับชายสวมหน้ากากก็ทำการใช้กระบวนท่าออกมาโจมตีซึ่งเขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักเนื่องจากเขาได้ถูกโจมตีด้วยพิษจนร่างกายนั้นเคลื่อนไหวได้อย่างยากลำบากและจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้ทำการกระโดดเข้ามาช่วยแล้วก็บอกนะครับผมว่าข้าไม่สนหรอกว่าพวกเจ้านั้นจะมีปัญหาอะไรกันแต่ขอให้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของสำนักหวังเจียนด้วยซึ่งคนพวกนี้นะครับก็เคยได้ยินชื่อเสียงของพระเอกมาบ้างแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าพระเอกหน้าตาเป็นยังไงจนกระทั่ง เราลูกศิษย์ของพระเอกได้ทำการบอกว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าของพวกเจ้าน่ะคือปรมาจารย์ทรงเกียรติที่หนุ่มที่สุดที่สำนักหวังเจียนนั้นเคยมีมาทำให้พวกเขานะครับก็ถึงกับอึ้งไปตามๆกันที่ได้เจอกับอาจารย์ระดับเทพอย่างพระเอกซึ่งหัวหน้าของสำนักมีดบินนะครับผมก็ได้บอกพระเอกว่าเจ้าเองสินะอาจารย์หลิวหยุนที่เจ้าได้เข้ามาเป็นอาจารย์โดยไม่ต้องสอบคัดเลือกคิดว่าอาจารย์แบบนี้พวกข้าจะนับถือหรือยังไงกันและพวกเขานะครับก็ทำการโจมตีมาที่พระเอกซึ่งก็แน่นอนนะครับผมว่าพวกเขานั้นก็โดนพลังของพระเอกซัดจนร่วงไปตามๆกันและพระเอกนะครับก็ทำการนำยาถอนพิษมามอบให้กับชายใส่หน้ากากด้วยและหลังจากนั้นพระเอกและลูกศิษย์ก็ทำการเดินลึกเข้าไปในหุบเขาซึ่งพระเอกก็ทำการอธิบายว่าหุบเขาแห่งนี้มีอสูรวิญญาณอยู่เป็นจำนวนมากถ้าหากพวกเราทำอะไรผิดพลาดแล้วล่ะก็ก็อาจถูกพวกมันล้อมเอาไว้ได้ง่ายๆและจากนั้นนะครับพระเอกนั้นก็ได้พบกับชายปริศนาคนหนึ่งอีกด้วยแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับดาบวิญญาณราชันในคลิปนี้ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบผมก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมนะครับแต่สำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม